สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะเกิดขึ้นได้ต้องมีกรรมคือการกระทำเด็กที่อยู่ในท้องโดนทำแท้งเพราะเด็กทำกรรมมา ทำปาณาติบาตมาเยอะมีชีวิตอยู่ในครรภ์มารดาแต่ไม่สามารถลืมตาดูโลกได้เพราะวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการวิบากอย่างเบาของการปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้น เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมมึงโง่จังเลยฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยฉลาดเฉลียวเหลือเกินพยายามจ้องจับผิดอย่างนั้นอย่างนี้ กูพูดอะไรเรื่องทำแท้งไม่ได้ผิดเลย แล้วหาว่ากูไปด้อยค่าเด็กในท้องอีกว่าไม่มีปัญญาที่จะเอาตัวเองรอดจากครรภ์มารดากูพูดในบริบทไหน กูพูดในบริบทที่อีกคนปัญญาอ่อนมันชอบไปยกตัวเอง หมอดงหมอดูร่างทรงว่าวิญญาณเด็กตามหลอกตามหลอน วิญญาณเด็กเนี่ยมาตามจองล้างจองผลาญพ่อจองล้างจองผลาญแม่ก็กูบอกนี่ไงว่าถ้ามันเก่งมากนักทำไมมันเอาตัวรอดจากการที่มันโดนทำแท้งไม่ได้ล่ะ ตอนมีชีวิตอยู่ในท้องมึงไม่กระเลือกไม่กระเสือกกระสนล่ะในการที่จะเอาตัวเองหนีออกจากการทำแท้งทำไมเวลามึงตายหอกตายหาไป มึงกลับเอามาตามจองล้างจองผลาญพ่อแม่มึงได้กับคนที่ทำแท้งกูงงมึงทำได้ยังไงมึงมาขี่คอเขาได้ยังไงมึงมาตามพ่อตามแม่มึงได้ยังไง กูพูดในบริบทนี้ก็ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงก็เอาตัวเองรอดตั้งแต่ในครรภ์สิไม่ใช่มาเก่งตอนหลังออกจากครรภ์ แม่ มึงไม่ได้เข้าใจคำอธิบายกูเลย แต่เอาไปปัญญาออกมาเนอพบพบกันตัวเอง เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจ อาจารย์ต้องรู้จักปลงและปล่อยวางบ้างไม่ปล่อยจ้า กูไม่ปล่อย ความเลวความชั่วกูไม่เคยคิดจะปล่อย กูฟาดไม่เลี้ยงจะเก็บไว้ทำหอกอะไรทำไมกูต้องปล่อย กิเลสตัณหากูจะปล่อยมาทำไมกูต้องฟาดมาให้ยับ กูต้องไม่ให้มันสามารถงอกเงยไพบูลย์ขึ้นมาได้กูจะตัดมันกูจะถอนรากถอนโคนมันกูจะมาเก็บไว้ทำหอกอะไรความเลวความชั่วความเห็นผิดปล่อยคือปล่อยความยึดมั่นถือมั่นแต่กูไม่ปล่อยต่อกิเลสตัณหานี้เพราะถ้ากิเลสตัณหามันขึ้นมากูจะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสนั้นดังนั้นกูไม่ปล่อยให้มันโผล่หัวเผลอหน้าขึ้นมาได้ ไม่ปล่อยกูจะปล่อยมันทำไม แต่หมอดูทักว่ามีเด็กตามอยู่นะคะอาจารย์ก็มึงมันปัญญาอ่อนตามหมอดูไง มึงมันไม่ฉลาดไงเขาแนะนำอะไรเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อหมดเลยเหรอไม่คิดจะตรวจสอบไปเหรอเด็กที่ไหนจะมาตามมึงเด็กข้างบ้านมึงเหรอ เด็กที่ไหน คำถามคือเด็กอะไรมาเดินตามมึงเด็กที่ไหนจะมาเดินตามมึงได้มันไม่ทำงานทำการไม่ไปเรียนหนังสือหนังหาหรือมาเดินตามมึงอยู่เหรอ โรงเรียนไม่มีเรียนเหรอมานี่มาบอกกูเดี๋ยวกูส่งเรียนหนังสือให้ กฎหมายบ้านเมืองรัฐบาลก็มีพ่อแม่ต้องส่งลูกเรียนจนถึงป หก เป็นกฎหมายไม่ส่งมีความผิดอ่ะแล้วเด็กมันจะมาเดินตามมึงได้ยังไงไม่ไปคิดไปเรียนเรียนหนังสือหาหรือไง ปัญญาอ่อนเด็กตามใครก็จะมาตามเฝ้าแหนมึง เพอเจอ ใครนั่งอยู่ด้านหลังคะเด็กไงเด็กตามกูไงทำไมล่ะ มึงยังมีเด็กตามเลยกูจะมีเด็กตามไม่ได้หรือไง สารแหน่ ผมไปดูหมอดูมาบอกว่ามีเด็กขี่คออยู่ ทำให้ปวดหลังต้องแก้กรรมครับปัญญาอ่อนก็กูบอกแล้วไงวิธีการดูง่ายๆว่ามีเด็กขี่คอมึงจริงไหมมึงไปยืนขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก มึงไปชั่งน้ำหนักเลยวิธีการดูง่ายๆถ้าน้ำหนักมึงขึ้นมีอยู่สองกรณีหนึ่งคือเด็กขี่คอมึงจริงๆสองคือมึงอ้วน วิธีการแก้กรรมที่ง่ายที่สุดคือหยุดแดก แค่นั้นเลยหวีหักสองซี่ใช้งานได้ไหมครับอาจารย์แล้วทำไมมันจะใช้ไม่ได้ล่ะ หวีมึงมีอยู่แค่สองซี่หรือไงถ้าหวีมึงมีอยู่สองซี่มันหักสองซี่แล้วมึงจะใช้งานยังไงล่ะ ใช่หรือเปล่า หวีมึงมีเป็นร้อยเป็นสิบเป็นสี่สิบห้าสิบซี่มันหักแค่สองซี่หวีไม่ได้เลยฟันมึงมีกี่ซี่หักสองซี่นี่คือเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วแดกข้าวไม่ได้แล้วมันเถอะ หวีมึงหักจะเป็นอะไรหวีผมไม่ได้ฟันมึงหักกูยังแดกข้าวได้เลยมันจะเป็นอะไรกับหนานักหนากับแค่หวีอันเดียว เนี่ยมึงเนี่ยมันอยู่กับความปัญญาอ่อนกันมาเยอะแยะมากมายอยู่กับความปัญญาอ่อนไร้สาระเพ้อเจ้อกับอีพวกประเพณีตามๆกันมาปัญญาอ่อนหวีหักห้ามหวีแต่เวลาฟันหักแดกข้าวได้ ตรรกะมึงมันป่วยของชำรุดห้ามใช้ถ้วยจานแตกห้ามใช้จะไม่ดีจะไม่เป็นมงคล ฟันมึงหักกูยังเห็นแดกข้าวมาหยุดปากอยู่เลยยังนั่งอ้วนอยู่เลย กระดูกกระเดี่ยวมึงหักกูก็จะเห็นมึงเดินใช้ขาเดินใช้แขนเดินอยู่ได้เลยไม่เห็นเป็นหอกอะไรเขาบอกว่ามีหน้าต่างตรงเตาแก๊สไม่ดีจริงไหมคะ โอ้ยมันไม่ดีแค่อย่างเดียวคือลมแรงมันพัดเตาแก๊สมึงดับ แค่นั้นแหละมึงก็ไปหาสังกะสีมานั่งกันมันจะเป็นหอกอะไรล่ะ ก็แค่เอาสังกะสีมากันลมเตาแก๊สมันติดหน้าต่างเวลาลมมันพัดมาไฟก็ดับแล้วมึงจะทำกับข้าวยังไงล่ะก็แค่นั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ดี มันแค่จะไฟดับทำกับข้าวไม่สะดวก นวัตกรรมเยอะแยะมึงไม่คิดจะเอามาใช้บ้างหรือไงเครื่องกันลมของกันลมอุปกรณ์กันลมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ปิดหน้าต่างสิ หน้าต่างบ้านมึงไม่มีประตูหน้าต่างหรือไง หน้าต่างไม่ได้เป็นช่องลมนี่หน้าต่างมันมีบานเนี่ยมึงก็พับบานประตูเข้ามาพับบานหน้าต่างเข้ามาก็แค่นั้นเองอะลมมันก็ไม่ตีเตาแก๊สตรงนั้นอะ มันไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ดีตอนมึงทำกับข้าวแค่นั้นแหละลมมันจะตีไฟ มันจะดังฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับมันไฟมันดับ โอ้ย กูละเหนื่อยเหลือเกินกูว่าตอนเนี้ยเตาแก๊สติดหน้าต่างมึงไม่ดีไม่ใช่กูว่าตอนเนี้ยสมองมึงติดกับไฟมากกว่าตอนเนี้ยเผาไหม้หมดแล้วมาความฉลาดเนี่ย มึงอย่าเอาสมองไปใกล้เตาแก๊สมากสิกูว่าลมมันไม่ได้ดับไฟแล้วสมองมึงน่ะไปโดนย่างเรียบร้อยแล้วมั้งกูว่า แต่พ่อหนูไม่ให้ใช้เลยนะคะจานที่บิน แกด่าค่ะมึงก็เคลี้ยงทิ้งให้มันแตกไปให้พ่อมึงซื้อใหม่มาให้เขารวยไงจานบินใช้แดกไม่ได้ ไปนู่น มึงลองถามพ่อดูซิว่าถ้ามีขวดเหล้าบินนะเขากินได้ไหม กูแดกไม่ยั้งละมั้งหมดหลายขวดแล้วกูว่าแต่หลังถ้าพ่อสมมตินะถ้าพ่อมึงติดเหล้านะกูแนะนำนะมึงทำขวดขวดไอ้เนี่ยขวดเหล้าพ่อมึงให้มันบิ่นซะ กูจะดูที่จะแดกไหมบอกให้เขาไปซื้อขวดใหม่เพราะขวดเก่านี่ปากบิ่นเรียบร้อยแล้วอย่ากินนะ อย่ากินนะของชำรุดของบิ่นกินไม่ได้เนี่ยอย่าหานะเขากำลังโจมตีอาจารย์ค่ะกลัวอาจารย์จะไม่ได้บวชมันโจมตีกูแล้วจะทำให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงถ้ากูยืนหยัดจะบวชใครจะมาห้ามกูได้ตอบกูหน่อยสิ แค่โจมตีจะทำให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงยิ่งโจมตีกูยิ่งซักฟอกกูกูยิ่งขาวสะอาด กูไม่เห็นมีใครทำอะไรกูได้สักคน กูยืนหยัดอยู่ตามธรรมใครจะทำอะไรกูได้กูยืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะความจริงใครจะทำอะไรกูได้ กูพูดผิดนะกูไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะกูพูดผิดกูก็แก้ไขใหม่ถูกต้องได้แต่อะไรที่กูไม่ผิดกูก็ยืนหยัดในความไม่ผิดนั้น อะไรที่กูพูดถูกแล้วกูจะยังยืนยันในสิ่งที่ถูกใครจะว่าผิดใครจะว่าผิดก็กูว่าถูกทำไมล่ะเก็บแรงว่ามันยาเด็กนี่แหละวิธีการทำแรงกูให้มีกำลังมีมีเรี่ยวแรงกูยิ่งด่าเนี่ยกูยิ่งมีแรง มึงรู้จักเปล่า ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะมึงเคยได้ยินไหม กูนี่ปากไม่แซ่บไม่มีแรงบรรยาย อาจารย์สอนให้คนละกิเลสแต่ทำไมอาจารย์ยังห่วงฟันไม่สวยยังห่วงการจัดฟันอยู่เลยครับปฏิบัติขนาดนี้รู้คำสอนพระเจ้าขนาดนี้แต่ยังห่วงฟันไม่สวย ถ้าบอกว่าจับมานานจับมาก่อนหน้านี้แล้วหากว่าอาจารย์รู้ธรรมะขนาดนี้ยังคิดในความสวยงามก็วางไว้ทิ้งไม่ลง โอ้ยกูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน ขี้เกียจอธิบายว่ะปัญญาอ่อนแบบนี้กูไม่รู้จะอธิบายอะไร ถ้ามึงคิดว่ากูจัดฟันสวยงามคิดใหม่นะ คิดใหม่คิดใหม่นิดนึง โอ้ย ถ้าแค่ฟันสวยมึงคิดเอานะ ทุกคนจินตนาการตามกูมันบอกว่าถ้ากูติดกับความสวยงามของฟัน มึงว่าฟันไม่สวยแต่มีผมหล่อๆมึงว่าฟันกับผมอะไรทำให้มึงหน้าตาดีมากกว่ากัน กูว่าเส้นผมนะ การบำรุงหน้าตาด้วยครีม มึงว่าครีมกับฟันทาหน้าหน้าขาวๆใสสะอาดเป็นยองใย กับฟันไม่สวยมึงว่าอะไรทำให้หน้ามึงดีกว่ากัน ทำหน้าใช่ เกี่ยวอะไรกับฟันก่อน ฟันกูเนี่ยจัดเรียงตัวสวยงามอยู่แล้วกูจะถอดตอนนี้ก็ได้แต่มันมีช่องโหว่ของฟันอยู่ มันจะเป็นเศษอาหารเข้าไปติดแล้วมันจะเกิดการผุ เมื่อมันผุกูก็ต้องขวนขวายในการไปทำฟันเสียเวลาเวลา จะมายึดติดอะไรความสวยงามกูจัดฟันน่ะเลิกสวยงามไปนานมากแล้วกูจัดฟันเพราะฟันกูมันยังไม่เข้าที่ แล้วเดี๋ยวกูจัดเสร็จกูก็ถอด แล้วกูก็จัดจะถอดก่อนที่จะไปบวชก็แค่นั้นเอง นอนขวางประตู บ้านสิ่งไม่ดีจะเข้าตัวจริงไหมคะอาจารย์ อะไรล่ะ งูไงจะเข้าตัวมึงน่ะไปนอนขวางหน้าประตูบ้าน บูชาพญานาคงมงายไหมครับมึงบูชาเพื่ออะไรล่ะถ้ามึงบูชาเพื่ออ้อนวอนขอร้องก็งมงายไง กรรมทางพันธุกรรมมีจริงไหมครับแบบต้นกำเนิดตระกูลทำมาลูกหลานต้องมารับไม่มีจ้ามึงทำกรรมแบบเดียวกันจึงมารับผลจากการกระทำแบบเดียวกัน ไม่มีมารับผลแทนใครมึงทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้น ไม่มีมารับผลทำกรรมแทนกันไม่มี บวชทำไมนี่ยังใช้ไม่หมดเลย กูใช้หนี้หมดแล้วจ้า อัปเดตข้อมูลนิดนึงเนาะ อย่ามาโง่แล้วอวดฉลาดหน่อยเลย กูใช้หนี้หมดแล้วจ้า
เปลี่ยนเวอร์ชันบ้างครับ ใช้เวอร์ชันเก่าอยู่เลย
เออ
เออไม่อัปเดต
ไม่ได้อัปเดตหาเหวอะไรเลยบ้านไม่มี ไวไฟ หรือไงมันไม่ได้อัปเดตข้อมูลไม่ได้อัปเดตอัปเดตแอปพลิเคชันมึงเลยเหรอเน็ตเข้าไม่ถึงบ้านมึงเหรอหรือยังไง หนูทำดีทุกคนเสียสละทุกอย่างแต่ไม่มีใครเห็นใจเลยทำไงดีคะ ทำใจจ้า มึงจะไปนั่งให้คนอื่นมานั่งเห็นใจทำไมอ่ะแสดงว่ามึงทำดีทุกวันนี้ต้องให้คนมานั่งเห็นใจมึงหรือไง แล้วทำไมมึงทำทุกคนทุกคนต้องมานั่งเห็นใจมึงด้วยเพราะอะไรเพื่อ ทิ้งพระอยู่ปลายเตียงเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นอะไรไม่ค่อยใส่บาตรบาปไหมไม่บาปอะนะ ไม่ทำบุญบ้างเป็นไรไหมไม่เป็นไรทำไมสู้แล้วไม่ชนะสักทีทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ท้อมึงจะท้อทำไมอ่ะ ก็แสดงว่ามึงยังทำไม่ดีพอมันเลยไม่สำเร็จไงมึงก็ต้องทำต่อไปมึงจะโทษใครได้มึงจะท้ออะไรในเมื่อมันเป็นการกระทำของตัวเองเหมือนมึงสอบมาสิบครั้งทำไมไม่ได้ผลการสอบที่ดีสักทีนึงทำไมสอบไม่ติดสักทีนึงก็เพราะมึงไม่ตั้งใจทำไงมึงไม่ตั้งใจอ่านมันก็เป็นผลแสดงของความสามารถมึงไง การที่มึงสอบเท่าไหร่ก็ไม่ติดนั่นเป็นความสามารถของมึงที่ความสามารถมึงยังมีไม่มากพอ แค่นั้นเลย มึงก็ทำให้ยิ่งขึ้นไปดิไม่ใช่มานั่งท้อแท้ท้อถอยมึงมาท้อแหละความสามารถมึงเองมึงความสามารถไม่ดีเองมึงจะโทษใครมึงก็ต้องโทษตัวมึงเอง โทษมึงแล้วทำยังไงต่อกลับไปทำทำให้ยิ่งขึ้นไปทำให้มากขึ้นกว่าเดิมมึงมานั่งท้อแท้ใจอะไรกับสิ่งที่เป็นความสามารถของมึงเอง มึงท้ออะไรกันกูไม่เข้าใจท้อในการกระทำของมึงที่มันห่วยแตกอะเหรอ ท้อในการกระทำที่มึงไม่มีความตั้งใจพอเหรอ ท้อในสิ่งที่มึงไม่ได้ตั้งใจทำอย่างเต็มที่อย่างนี้เหรอ ท้อในความงี่เง่าปัญญาอ่อนไร้สาระของมึงเองอย่างนั้นเหรอมึงมาท้ออะไรกับสิ่งที่มึงตัวเองมึงทำทั้งนั้นท้ออะไรก่อน มึงมาท้อแท้ใจอะไรกับความที่มึงไม่ได้มีความสามารถเพียงพอในการจัดการปัญหาชีวิตมึงท้ออะไร